สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับที่มีการเผยนะครับไทยนี่ได้มีการยกระดับมาตรการในการปราบปรามยาเสพติดแบบเข้มข้นนานาประเทศเนี่ยขอความร่วมมือมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ออสเตรเลียเนี่ยมอบประกาศเกียรติคุณนะครับช่วยจับหนึ่งในสิบสี่พ่อค้ายาสำคัญพร้อมในการเล็งถึงปัญหาแล้วก็เป็นการเร่งยึดทรัพย์ในส่วนต่อไปด้วยนั่นเอง ทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะมีการเปิดสัมมนา DOAE นะครับ Next Step นะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานในการส่งเสริมภาคการเกษตรวิถีใหม่มุ่งเน้นให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งการเรียนรู้และสามารถปฏิบัติตามได้จริงทางด้านของกรมการแพทย์นะครับที่มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับผิวหนังนะครับแนะให้มีวิธีการในการดูแลหลุมสิวและจากสถาบันโรคผิวหนังนั่นเองทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่พูดถึงในช่วงของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่จะมีการเช็คค่าฝุ่นทุกรอบนะครับก่อนที่เราจะออกไปจากบ้านหรือว่าออกไปนอกสถานที่สาธารณะนั่นเองในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงการร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติดนะครับระหว่างประเทศกับต่างประเทศนะครับว่าจากที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณจากออสเตรเลียโดยมีนายอลันแมคคินนอนเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยเป็นผู้มอบให้กับเราเนี่ยเกิดจากการที่เราร่วมมือนะครับจับพ่อค้ายาหรือว่านักค้ายารายสำคัญที่เป็นหนึ่งในสิบสี่นะครับหมายจับสำคัญของออสเตรเลียทำให้นานาชาติเนี่ยเชื่อมั่นนะครับว่าในการทำงานเพื่อสาวไปจนถึงคนบงการทำให้มีหลายประเทศนะครับขอทำงานร่วมกับปปส.มากยิ่งขึ้นตนเองนะครับจึงได้เป็นการขอยืนยันนะครับว่าจะไม่นิ่งดูดายไม่เคยต้องการให้ยาเสพติดเข้ามาประเทศและเป็นการปล่อยยาเสพติดสู่ประเทศที่สามจากนี้นะครับงานทางด้านของยาเสพติดเองนะครับของเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นขณะนี้ประเทศไทยนะครับได้มีความร่วมมือนะครับกับ ยี่สิบหก ประเทศได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารประชุมร่วมกันนะครับในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงนะครับการเพิ่มมาตรการนะครับความร่วมมือระหว่างต่างประเทศเพื่อเป็นการปราบปรามจับกุมนะครับนักค้ายาข้ามชาติอย่างเข้มข้นนอกจากนี้นะครับยังมีความร่วมมือแลกเปลี่ยนยาเสพติดเพื่อการนำไปในส่วนกรณีศึกษานะครับประกอบเพื่อเป็นการสืบหาที่มาที่ไปและร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติดอีกด้วยนะครับทางด้านนายสมศักดิ์ยังมีการกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าในส่วนของกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่จะมีการบังคับใช้นะครับต่างประเทศเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องยึดทรัพย์ในการตัดวงจรยาเสพติดของเรา ที่มีบัญญัตินะครับในการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ง่าย และความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยมีความร่วมมือครับกับหลายภาคส่วน ทั้งในส่วนของธนาคาร สถาบันการเงิน สรรพากร ซึ่งในประมวลกฎหมายใหม่นี้นะครับ เราจะเน้นในการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของผู้ค้ายาเสพติด ตรวจสอบนะครับ statement และเป็นการกระจายสู่การศึกษาไปยังเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศ โดยในส่วนของเรื่องของการคำนวณมูลค่าทรัพย์สินนะครับ เพื่อเป็นการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดให้ลดน้อยลงไปจากประเทศไทย ตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งทางปปส.เองนะครับ ทหารตำรวจและอัยการอาจจะต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น แต่การพิจารณาคดีและศาลเนี่ยจะง่ายกว่าเดิม ตนนะครับขอความร่วมมือนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับทุกท่านเนี่ยเพื่อไปให้ลูกหลานเรานะครับได้มีความปลอดภัยและมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องมีการช่วยกันมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนี้เองนะครับทางในส่วนของการอบรมดังกล่าวเนี่ยนักสืบสวนธุรกรรมทางการเงิน และนักสืบสวนเครือข่ายยาเสพติด โดยจะมีผู้รู้นะครับจากธนาคาร สถาบันทางการเงิน สรรพากร ให้เจ้าหน้าที่ทุกจังหวัดนะครับได้เรียนรู้เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงาน แล้วก็ในส่วนของหลังจากนั้นนะครับอาจจะมีการอบรมต่อในหลักสูตรขั้นต่อไปโดยทางตัวรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการเล็งเห็นนะครับให้มีการเปิดฝึกอบรมโดยด่วนนะครับภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ และจะได้มีความชัดเจนนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยจะได้มีการอบรมรวบรวมนะพยานหลักฐานนะครับไปสู่ในชั้นสอบสวน ชั้นอัยการและการรับฟังพยานหลักฐานในชั้นศาลเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกัน การทำงานจะได้มีความราบรื่นไม่เกิดติดขัดใดๆนั่นเองนะครับซึ่งปัญหายาเสพติดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่อยู่ในประเทศไทยมานาน การปราบปรามเองหรือว่าการขจัดปัญหาหรือตัดวงจรเนี่ยเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะมีการขับเคลื่อนในการส่งเสริมเกษตรกรวิถีใหม่ มุ่งเน้นนะครับต้องให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ และสามารถปฏิบัติได้จริง ทางด้านของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะครับว่าภายหลังการได้เปิดสัมมนา DOAE เนี่ย Next Step เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนะครับงานส่งเสริมการเกษตรวิถีใหม่ โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้เป็นการจัดสัมมนาในเรื่องดังกล่าวขึ้น เพื่อให้ผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร ทั้งในส่วนกลางเองและก็ส่วนภูมิภาค มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับในส่วนของนโยบาย และในส่วนของแนวทางในการขับเคลื่อนงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงนะครับแนวทางในการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเกษตรประจำปี สองพั พันห้าร้อยสิบห้า นี้ และประเด็นอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องเนื่องจากนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังก็มีสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำให้มีการส่งผลกระทบต่อการทำงานส่งเสริมการเกษตรทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับวิถีการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวโดยเฉพาะในการมุ่งเน้นไปสู่ Digital DOAE นะครับเพื่อเป็นการให้ความสามารถในการขับเคลื่อนงานและรองรับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นและยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินงานตามนโยบายของทางรัฐบาลและทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยในการที่มีการพัฒนาและการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตนเองเนี่ยได้มีการเดินหน้านำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามยุคตามสมัยเนี่ยซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับคุณผู้ฟังเพราะว่ามีข้าราชการอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศมีความสนิทสนมนะครับระดับครัวเรือนและกับชาวเกษตรกรซึ่งทางรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้พูดมาตลอดนะครับว่าอยากให้ข้าราชการนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าถึงพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเหมือนเป็นหนึ่งบุคคลในครอบครัวแต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังในระดับของผู้บริหารเองเนี่ยต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการในพื้นที่เพราะว่าเปรียบเสมือนนะครับเป็นตัวแทนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และในส่วนของครั้งนี้เองเนี่ยก็เป็นไปตามที่กำหนดยุทธศาสตร์ที่จะเดินหน้าให้ไปสู่ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องให้มีความทันสมัยความพร้อมนะครับไปกับโลกและยุคปัจจุบันซึ่งในส่วนของยุทธศาสตร์ห้าด้านสิบห้านโยบายสำคัญที่กำหนดนั่นเองจะต้องนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เข้าถึงนั่นก็คือการเรียนรู้และความสามารถในการปฏิบัติได้จริงเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ฟังหากจะประสบความสำเร็จในทุกคนได้นะครับต้องนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงเช่นเดียวกันแล้วส่งผลให้ถึงพี่น้องชาวเกษตรกรโดยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องพัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งด้วยตนเองพร้อมทั้งเป็นการบูรณาการร่วมกันและการทำงานกับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนภาครัฐและเอกชนและภาคเกษตรกรเพื่อความร่วมกันในการเดินมุ่งสู่เป้าหมายไปด้วยกันนั่นเองนะครับการพัฒนาองค์กรหรือว่าการพัฒนาความรู้เองนะครับคุณผู้ฟังในส่วนทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาหาข้อมูลหรือว่าพัฒนาตนเองพัฒนา skill เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยได้ทันต่อโลกการเปลี่ยนแปลงและทันต่อยุคสมัยเทคโนโลยีด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมการแพทย์นะครับได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการในการรักษาผิวนะครับที่เป็นหลุมสิวรักษาสิวในระยะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการอักเสบอยู่ในเวลานานและวิธีการในการป้องกันลดการเกิดหลุมสิวที่ดีที่สุดพร้อมแนะวิธีการในการรักษาแผลที่เป็นหลุมสิวในปัจจุบันทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์อรรคสินนะครับอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยนะครับว่าหลุมสิวเป็นรอยแผลนะครับแบบเป็นปุ่มนะครับซึ่งเกิดจากสิวอักเสบเมื่อเกิดการอักเสบของสิวอยู่นานนะครับหรือร่วมกับการที่มีการบีบแกะก็จะอาจทำให้มีการเกิดอาการอักเสบเพิ่มเติมได้ จะทำให้มีโอกาสนะครับในการเกิดแผลที่เป็นหลุมสิวตามมามากยิ่งขึ้น โดยหลุมสิวเนี่ยมีหลายประเภทนะครับที่เกิดขึ้นกับลักษณะของสิว ไม่ว่าจะเป็นของ ice pick scar คือหลุมแผลเป็นที่มีลักษณะฐานแคบลึกและขอบชัด หลุมกล่องนะครับหรือว่า boxcar scar คือหลุมแผลกว้าง ขอบหลุมนะครับมีเป็นแนวตั้งชัด มีทั้งแบบตื้นทั้งแบบลึก แล้วก็ในส่วนของ rolling scar นั่นก็คือหลุมแผลโค้ง มีพังผืดเกาะใต้หลุมสิว ติดกับชั้นไขมันภายใต้ผิวหนังนะครับทำให้เห็นเป็นแอ่งขอบมนๆ การรักษาหลุมสิวนะครับที่เกิดขึ้นกับชนิดและความรุนแรงของหลุมสิวที่พบนะครับ ซึ่งในบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยสามารถพบหลุมสิวได้มากกว่า หนึ่ง ชนิดนะครับคุณผู้ฟัง การรักษานะครับสามารถทำได้โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง หรือหลายวิธีร่วมกันเพื่อเป็นประสิทธิผลในการรักษามากยิ่งขึ้น โดยต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการพักฟื้นผิว ผลข้างเคียงของการรักษาค่าใช้จ่าย ความคาดหวังของผู้กระทำการรักษานะครับ ทางด้านของแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิบ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่าการรักษาหลุมสิวในปัจจุบันนะครับจะมีดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับนั่นก็คือการเลาะพังผืดหรือว่าการ subcision นะครับโดยการใช้เข็มนะครับตัดเจาะผิวหนังที่ดึงรั้งหลุมสิว วิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับการรักษาหลุมสิวชนิดแบบ rolling scar หรือว่าเป็นแบบ boxcar หรือว่าเป็นแผลที่มีขอบชัดและมีขนาดลึก โดยอาจจะใช้ร่วมกับการรักษาด้วยวิธีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ผิวบริเวณที่มีการใช้เข็มนะครับตัดพังผืดหรือว่าเลเซอร์นั่นเอง ในส่วนที่สองนะครับการทำศัลยกรรมหลุมสิว การผ่าตัดหลุมสิวออกนะครับซึ่งจะเหมาะกับหลุมสิวชนิดแบบ ice pick หรือว่าเป็นแผลที่เป็นหลุมที่มีปากหลุมขนาดเล็กไม่เกิน สามมิลลิเมตร หรือการผ่าตัดยกหลุมสิวนะครับให้เสมอกันกับผิวปกติ เช่นในส่วนของหลุมสิวชนิดแบบ boxcar ที่มีขนาดเล็ก และในส่วนที่สามนะครับการผลัดเซลล์ผิวนะครับด้วยสารเคมี หรือว่ากรดผลไม้ เหมาะสำหรับหลุมสิวที่มีขนาดเล็กและตื้น ซึ่งในส่วนที่สี่เนี่ยการแต้มหลุมสิว โดยการใช้กรดไตรคลอไรด์อะซิติกขนาดความเข้มข้นสูง ซึ่งได้ผลดีนะครับกับในหลุมสิวชนิดแบบปากหลุมแคบหรือว่า ice pick แต่ก็จะสามารถใช้รักษาหลุมสิวชนิดอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในส่วนที่ห้านะครับการใช้เครื่องมือเลเซอร์เกลี่ยผิว เป็นการทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับในชั้นผิวหนัง หลังจากนั้นนะครับจะเกิดการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนนะครับใหม่ขึ้นมาทำให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดการรักษาแล้วก็เรียงตัวจับตัวใหม่ และส่งผลให้แผลหลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นมาได้ สามารถแบ่งออกเป็นเลเซอร์ที่ทำให้เกิดแผลและเลเซอร์ที่เป็นชนิดที่ไม่ทำให้เกิดแผล โดยสำหรับการรักษาหลุมสิวชนิดแบบ boxcar หรือว่า rolling เนี่ยการรักษาแผลนะครับจะเป็นโดยเกลี่ยผิวด้วยเลเซอร์นั่นเอง ต้องใช้การรักษาหลายๆครั้ง ใช้ระยะเวลาอย่างน้อยนะครับ สี่ สัปดาห์ขึ้นไป และในส่วนสุดท้ายนะครับ การรักษาโดยการกรอผิว เป็นการทำให้เกิดแผลที่ผิวนะครับ และเป็นการกระตุ้นสร้างคอลลาเจน ให้ผิวมีความสม่ำเสมอ แต่อาจจะมีผลข้างเคียงนะครับ ในเรื่องของหน้าแดง หรือว่าไวต่อแสงแดดมากกว่าการรักษาด้วยเลเซอร์นั่นเอง และในส่วนระยะเวลาในการพักฟื้นผิวนะครับ ก็จะนานกว่าในการรักษาแบบเลเซอร์นั่นเองนะครับในส่วนของผู้อำนวยการสถาบันผิวหนังเองนะครับ ก็ได้มีการแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าการรักษาหลุมสิวด้วยแต่ละวิธีเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับต้องทำมากกว่าหนึ่งครั้ง เพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจน และมีระยะเวลาที่เห็นผลที่ต่างกัน โดยหลุมสิวที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะทำให้ผลของการตอบสนองต่อการรักษาดีขึ้นกว่าหลุมสิวที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และยังไม่มีการรักษาใดนะครับที่จะสามารถรักษาหลุมสิวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้สมบูรณ์ดังนั้นนะครับการรักษาสิวเนี่ยตั้งแต่ระยะเวลาเริ่มต้น เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการอักเสบอยู่ในเป็นเวลานาน และเป็นวิธีในการป้องกันในการลดการเกิดหลุมสิวได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคลินิกผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับเพื่อเป็นการรักษาสภาพผิวไม่ให้เป็นหลุมสิวหรือว่าไม่ให้เกิดสิวนั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมอนามัยโดยทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวนะครับว่าจากสถานการณ์ของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีค่ามาตรฐานในทุกพื้นที่โดยพบค่าสูงสุดในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการถึง หนึ่งร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายหรือว่าสุขภาพนะครับและคาดการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยอาจจะเกิดการสะสมของฝุ่นละอองเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากสภาพอากาศที่ปิดนะครับสภาวะลมอ่อนนะครับการจราจรและการเผาในที่โล่งนะครับส่งผลให้บางพื้นที่เนี่ยมีแนวโน้มในการที่จะเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มที่จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพได้และบางพื้นที่นะครับอยู่ในระดับสีแดงที่มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงโดยทางเฉพาะนะครับโดยโซนของกรุงเทพมหานครตอนกลางขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขและติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนออกจากบ้านโดยการดูค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับหรือค่าของ เอ คิว ไอ ที่เว็บไซต์นะครับ แอร์โฟร์ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ แอร์ โฟร์ ไทย ของกรมควบคุมมลพิษโดยต้องแปลผลนะครับให้ถูกต้องหาก พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในช่วงของ ห้าสิบเอ็ด จนถึง เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเท่ากับในส่วนของ เอ คิว ไอ เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สองร้อย ถือว่าอยู่ในระดับเกินมาตรฐานและเริ่มมีผลต่อสุขภาพนะครับแต่ถ้าหากนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงกว่า เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตรขึ้นไปซึ่งเทียบเท่ากับในส่วนของ เอ คิว ไอ นะครับสูงกว่า สองร้อยหนึ่ง ขึ้นไปอยู่ในระดับผลกระทบต่อสุขภาพนะครับหรือว่าสีแดงประชาชนควรปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยเนี่ยก็ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าสิ่งที่ประชาชนต้องได้ความสำคัญนะครับนั่นก็คือการประเมินตนเองว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ไม่ว่าจะมีอาชีพอยู่ในที่กลางแจ้งนะครับต้องสัมผัสกับฝุ่นเป็นเวลานานๆหรือว่าอาศัยในพื้นที่เสี่ยงเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคภูมิแพ้หอบหืดเยื่อหุ้มตาอักเสบหัวใจและหลอดเลือดหากพบว่าเข้าข่ายในกลุ่มดังกล่าวนะครับให้หลีกเลี่ยงในการสัมผัสฝุ่นปิดประตูบ้านปิดประตูหน้าต่างให้สนิทนะครับเพื่อช่วยไม่ให้ฝุ่นเข้ามาในบ้านงดกิจกรรมในการออกกำลังกายกลางแจ้งหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่าฝุ่นเยอะถ้าจำเป็นที่จะต้องไปก็ต้องควรสวมใส่หน้ากากอนามัยสำหรับกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ที่ทำงานต้องสัมผัสกับฝุ่นละอองนะครับหรือว่าในส่วนของเคมีภัณฑ์รวมไปถึงเนี่ยในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันก็ต้องควรสวมใส่หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และสวมใส่แบบถูกวิธีนะครับที่สำคัญนะครับคอยสังเกตอาการตนเองและผู้ที่อยู่ใกล้ชิดหากพบว่ามีอาการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นไอบ่อยหายใจลำบากนะครับหายใจถี่หายใจไม่ออกหายใจมีเสียงวีดออกมาจากหน้าอกหรือว่าแน่นหน้าอกเนี่ยใจสั่นเนี่ยก็ควรรีบปรึกษาแพทย์และพบแพทย์โดยด่วนนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังจากการเฝ้าระวังสถานการณ์ของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับพบว่ามีปริมาณของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ระหว่าง เก้า ถึง หนึ่งร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและภาพรวมนะครับเริ่มเกินกว่าค่ามาตรฐานในทุกภาคของประเทศไทยจำนวนกว่า สิบหก จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี ขอนแก่น ปราจีนบุรี ชลบุรี และระยองนั่นเองนะครับ ใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ควรปรึกษาหรือว่าควรดูแลตนเองอย่างใกล้ชิดนะครับ ควรตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งก่อนที่จะออกเดินทางไปที่สาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดอยากฟังพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ฟังกับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย